เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนมาเฟียเกาะแก้วพิสดารสร้างมลพิษทางเสียง กูงงมากเปิดเพลงดังเกินเวลาผิดกฎหมายแต่ห้ามด่าเข้าใจไหม บอกป่าตองซบเซามากกลัวอดตายเปิดแม่งเลยหาเงินได้ไม่สนใจ นักท่องเที่ยวเปรี้ยวหรือหวานมางานนี้ไม่สนหรอกสนุกดีไม่สงสัย โรงแรมเปิดเสียงสนั่นก็ปล่อยไป ส่วนตำรวจอยู่เหมือนควายหายประจำดันปล่อยให้ทนายตั้มมาอ่านร่ายว่าทำผิดเปิดได้ไงตั้มขอถามแก้กฎหมายไปเลยพี่เรื่องลุกลามให้ป่าตองเหมือนงูหลามยาวทั้งคืนประชามติทำไปเลยไม่ต้องสนโน่นไอ้ตูบอย่าไปทนอย่าไปฝืนไปชุมนุมหน้าทำเนียบสักสามคืนขอป่าตองได้พลิกฟื้นได้ลืมตากฎหมายไทยใช้ได้แค่บางจังหวัดเอางี้ไหมมาตามนัดอย่าชักช้าตัดรำคาญเถียงกันนักแดนกลาปกครองเองเอาไหมแล้วว่ามาเลยแหกปากเลยร้องทั้งคืนฝืนให้สุดตำรวจใหญ่ไม่เคยพูดร้องเหวยเหวยแดนมาเฟียถ้าจะจริงเฮียจุงเบย Pollution เสือกละเลยไม่สนใจ มันหลายที่ประเทศนี้ Noise Pollution ดูง่ายๆข้างบ้านกันสนั่นไหว แดกเหล้ากันโน่นโคราชเพื่อนส่งไลน์บอกว่ากูจะขอย้ายหนีนักเรียนมทสมหาลัยเมืองโคราชเด็กบางคนแสนฉลาดการอ่านเขียนมาเช่าหอเช่าบ้านพักแต่เสือกเกรียนแดกเหล้ายาจนเริ่มเพี้ยนว่าถิ่นกู ส่วนข้างบ้านเป็นครอบครัวมีลูกเล็กนอนไม่ได้เพราะพวกเด็กทำรกหูมาสังสรรค์ร้องโวยวายไม่น่าดูเพื่อนบ้านตื่นก็โดนขู่พร้อมปูพรมผีหน้ามอแห่งดินแดนมทส ไปล่าแม่งพวกลิงจ๋อแจกยาขม แม่งยังอยู่หรือจบแล้วให้ไปงม แจ้งพิกัดช่วยอบรมไอ้พวกเลวมึงเรียนจบหรือไม่จบกูไม่รู้แต่เสียงดังแล้วมาขู่ร้องเย้ยวเย้ยวทำเพื่อนกูนะไอ้ห่าสาระเลวพูดแล้วขึ้นอาจตายเร็วเพราะเหล้ายาพ่อแม่ส่งมาร่ำเรียนเสือกแดกเหล้า มีทุกมอไอ้พวกเมาคลานเหมือนหมา ไม่เกรงใจการส่งเสียงลอยหน้าตาคดีเก่าเอามาด่าอย่าร้อนตัวแถวที่มีนักศึกษามหาลัยราชภัฏอยู่แถวไหนระวังหัวจะมีพวกชอบปาร์ตี้พวกควายวัวแอบซ่อนอยู่แอบแฝงตัวส่งเสียงดังในหอพักยิ่งผีบ้าในบางที่เช่าติดกันแสนกาลีผีกระหัง เด็กผู้หญิงร้องกรีดกราดเสียงตึงตัง ส่วนเพื่อนบ้านก็แทบคลั่งไม่ได้นอน แม่งร้องเพลงแม่งวิ่งเล่นเหมือนสามขวบ นิติบุคคลวิ่งมารวบมาสั่งสอน วันต่อมาแม่งทำอีกไม่ได้นอน หนีออกเลยหอบผ้าผ่อนท่อนสบาย แล้วป่าตองเล่นดนตรีกันสนั่น นรกแตกนะทุกท่านใครทนไหว กูแค่ยกตัวอย่างเก่าเทียบเข้าไป เสียงกระหึ่มประเทศไทยไม่ควบคุม คุมแค่เขตพระราชฐานความเร็วรถ ส่วนที่เหลือน่าสลดเปรตซ่องสุม ส่งเสียงร้องไม่เกรงใจเหมือนไฟรุม มลพิษก็ชุกชุมไปทั่วแดน โน่นวูดดี้มีคดีจัดคอนเสิร์ต กระจกร้าวแทบระเบิดโดนหลังแหวน คนก่นด่าเพลงผีบ้าคนตามแบน ในที่โล่งต้องมีแผนต้องระวัง ตอนกลางคืนเวลานอนของมนุษย์ แต่พวกเปรตมักจะผุดมาลุกนั่ง ไม่ผิดหรอกห้องเก็บเสียงใช้หาตัง แต่ผิดแน่หากบ้าคลั่งรบกวนคน งานงานนี้ใครเคยเจอมลพิษ ด่าแม่งเลยอภิสิทธิ์กันกี่หน หากมึงเปิดกูเปิดบ้างอลวน เอาไหมละผับทุกหนเปิดเข้าไป เอาสิมึงเห็นแก่ตัวทั่วประเทศ ไม่ต้องนอนไอ้พวกเปรตเอาเนื้อไถ รู้ว่าผิดแต่จำเป็นอ้าวไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเอ๋ยมีกฎหมายไว้ทำไม กำแพงหนังแบบห้องอัดทำไปสิ เก็บเสียงไว้ไอ้กาลีหัวอยู่ไหน สมองมึงมีเอาไว้เพื่ออะไร พอทำผิดมีคนไล่เสือกไม่ยอม ค่าตำรวจค่ากราบตีนจ่ายเท่าไหร่ หัวปิงปองเงียบเป็นควายทนุถนอม บ้าไปแล้วเมืองมาเฟียใครจะยอม หากมึงถูกยายโดนซ้อมอย่างพร้อมเพรียง คนที่เหลือค่อนประเทศก็รุมด่า เมืองท่องเที่ยวไอ้ผีบ้าเสือกส่งเสียง คนยุโรปไม่มีหรอกเสียงข้างเตียง พอมาไทยเลยมาเหวี่ยงท่องราตรี กี่ปีแล้วไอ้หอกหักเสียงผีบ้า ทั่วประเทศใครจะกล้ามาล่าผี สร้างความทุกข์บนหลังคนบอกว่าดี เจอทนายก็ต่อยตีอีจันไร กูนี่หลักแค้นยิ่งนักเสียงเพื่อนบ้าน ร้องตำรวจมาแสนนานมาแก้ไข พอตำรวจมาเคาะบ้านเสียงเงียบไป ตำรวจกลับแม่งแค้นใส่เสียงกลับดัง อย่าไปยอมคนป่าตองต้องตอบโต้ ใครทุกทนไปร้องโหล่ากระหัง หูของเราสิบพื้นฐานต้องระวัง อย่าให้ใครส่งเสียงดังยัดเยียดเรา ไม่อยากฟังแม่งก็เปิดให้เราฟัง อยากจะนอนเพลงก็ดังเหมือนกลัวเหงา มลพิษทางเสียงนั้นในบ้านเรา ต้องสำนึกและต้องเฝ้าอย่าให้เกิน กลอนตอนนี้แต่งแต่งไปแล้วก็แค้น รังแกกันไอ้พวกแลนไอ้บีเหิน แม่มึงตายพ่อมึงเน่าเสือกเพลิดเพลิน เปิดหาพ่อยามมึงเดินวนรอบเมน ใครเชียร์แม่งกูไม่เชียร์กูฝั่งตั้ม ด่ากูเลยว่าใจต่ำด่ายันเหลน หากมันดีโน่นเวียงวังโน่นพระเนน น้อมถวายเพลงเย็นๆแบบป่าตอง เอาไหมละพิสูจน์ไอ้แม่เป็ด มึงกล้าไหมรับเสด็จข้างท้องร่อง เปิดแม่งเลยเปิดทั้งคืนเพลงป่าตอง หากมึงถูกเปิดให้ก้องนะไอ้ควาย คำว่า Noise Pollution ถามฝรั่ง รู้จักไหมไอ้พวกง่างไอ้ฉิบหาย ฝรั่งแม่งโง่ไม่โง่ควายไม่ควาย แม่งรู้ดีทำไม่ได้ที่บ้านมัน มันก็มาเลวระยำในบ้านนี้ เงินก็ถูกข้าวเหมือนฟรีแสนสุขสันต์ พวกรัสเซียเป็นมาเฟียอ่านให้ทัน แก๊งยุโรปตำรวจนั้นเขารู้ดี ค่าแท็กซี่แพงระยับเคยขูดรีด ไอ้หอหักฝรั่งซีดเหมือนเจอผี ตั้งแต่นั้นกูไม่ไปเลิกทันที เกาะโดนยึดจากพวกผีสีโลกัน โป้ยความดันพุ่งขึ้นไปสองร้อยจุด เพราะโมโหด่าเป็นชุดกลอนไม่สั้น มลพิษใช่แค่เรื่องของหมอกควัน หรือขยะมองรอบด้านนะคนไทย สิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน บ้านเมืองเราแม่งโคตรหลอนรู้ใช่ไหม สกปรกทิ้งขยะกันทั่วไป ในแม่น้ำก็เหวี่ยงใส่ด้วยกระทง พอเช้ามาก็กวาดขึ้นจากแม่น้ำ กูโคตรงงบอกงดงามตามประสงค์ กระทงโฟมหรือใบตองก็ไหลลง ท่วมแม่น้ำไหลเป็นวงเน่าแน่นอน แทนที่แม่งจะปรับตัวช่วยหมีขาว โน่นขั้วโลกโดนไฟเผาดูแล้วหลอน คนทั่วโลกลดละเลิกเขาตัดทอน การผลิตแก๊สคาร์บอนทำทุกทาง ส่วนบ้านกูวัฒนธรรมต้องมาก่อน ขยะน้ำก็ลอยว่อนไม่เคยว่าง กระทงน้ำแข็งไม่สวยงามบอกผิดทาง ไอ้ตูบโง่ไร้ตัวอย่างให้คนตาม ตัดต้นกล้วยโค่นต้นไม้ขายใบตอง ทั่วประเทศจัดฉลองไม่เคยถาม ขอขมาด้วยขยะไอ้พวกซาม ด่าแม่งเลยขยะลามทุกตำบล กลอนตอนนี้ว่าด้วยเรื่องมลพิษ กระแดะมากผิดไม่ผิดเลิกสับสน ปัญญานะมีกันหมดทุกๆคน แต่หิวเงินเลยน่าทนไม่สนใจ ต้องขายของต้องขายเหล้าเอาเข้าบ้าน ส่วนกระทงก็สร้างงานมีไว้ขาย เศรษฐกิจต้องมาก่อนกลัวอดตาย ส่วนเด็กๆคนรุ่นใหม่ช่างหัวมัน ไอ้พวกแก่บอกต้องรอดต้องขายของ ส่วนเด็กๆก็นั่งจ่องอยากสร้างสรรค์ อะไรเกินหยามแม่น้ำอยากป้องกัน บูชาน้ำแบบสร้างสรรค์ทำอย่างไร พอน้ำท่วมเจอขยะอุดในท่อ กำสนองไม่ต้องรอหมดสงสัย เมืองกรุงเทพท่วมตลอดอย่าตกใจ มึงทิ้งเองเหวี่ยงอย่างไวโอไทยแลนด์ ไร้ระเบียบไร้วินัยไอ้หอกหัก มีทหารทำปะตักหรือไอ้แผน อ้าวชักยาวดราม่าอีกคนจะแบน พวกมักง่ายกี่ล้านแสนประเทศกู แดกลูกชิ้นเดินเดินไปโยนทิ้งเฉย เลวรยามเลยตามเลยนะพวกสู เช่าบ้านพักก่อนส่งคืนไม่เคยดู กองขยะและรูหนูท่วมออกมา หน้าตาดีใส่น้ำหอมผมเรียบร้อย แต่ในห้องถ่อยแสนถ่อยไอ้ชาติหมา เรื่องวินัยไม่เคยมีแดนกลา มีน้อยมากยากจะหาคนดีๆ อย่าไปยอมเรื่องป่าตองที่ส่งเสียง สู้แม่งเลยอย่าไปเลี้ยงไอ้พวกผี หากตำรวจทำไม่ได้ใช้วิธี ยุบโรงพักไปเฝ้าผีใต้บาดาล ผู้กำกับที่ดีๆมีวินัย ส่งไปอยู่ทำได้ไหมพร้อมทหาร สนธิกำลังอย่าปล่อยคนทรมาน ไอ้หอกหักปล่อยชาวบ้านมานานปี หากว่าตั้มไม่ลงไปคนไม่รู้ แม่งก็เหลืองก็ยังอยู่ไอ้หน้าหมี เกมซะมึงไอ้มาเฟียไอ้กาลี สาบแม่งเลยโรงแรมผีสีโลกัน จบตอนมาเฟียเกาะแก้วพิสดารสร้างมลพิษทางเสียง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี